สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอัปเดต Beast X กัน ที่เห็นอยู่ตอนนี้เป็น Beast X เวอร์ชันสอง ซึ่งคิดว่าคงมาจากทางประเทศจีนนะฮะ ภาษาจีนเพียบเลย อะไร อะไรสักอย่างนี้แหละนะฮะ ก็ Beast X เป็นเป็นไจโรที่ผมค่อนข้างจะเชื่อมั่นว่าใช้กับสีหมอกแล้วโอเคเลย ไม่มีปัญหานะฮะ ตอนแรกก็จะงงๆหน่อยวิธีปรับตั้ง แต่ถ้าได้อ่านคู่มืออย่างแท้จริงแล้วทดลองทำก็โอเค ส่วนการจ่ายไฟเนี่ย เท่าที่ลองดูก็ใช้เป็นไฮโวลต์ได้ไม่มีปัญหานะฮะ แบ่งเป็นสองขั้นตอนคือหนึ่งขั้นตอนทางด้านคอมพิวเตอร์ ทางเราจะต้องเข้าไปดาวน์โหลดโปรแกรมต่างๆเนี่ย มาจากทางเว็บไซต์ของ Beast X ก่อนนะฮะ Beast X ค่อนข้างจะมี service ที่ดีเป็น user friendly มาก ผมคลิกเข้าไปในหน้า service ดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์เวอร์ชันสามนะฮะ blah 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 มีทั้งเวอร์ชันของเอ่อ Mac ก็มี พี ซี ก็มี แต่ที่ที่ผมใช้เป็น พี ซี นะฮะ ส่วนถ้าใครอยากทำความเข้าใจแล้วเมนูที่มาเนี่ย มากับตัวกล่องเนี่ยเป็นภาษาจีน ที่ผมได้มาตอนนี้เนี่ย มาจังมันจะเป็นภาษาจีนทั้งนั้นเลยนะฮะ ก็จะอ่านยากหน่อย แต่รับรองว่าใครได้อ่านเนี่ย <laughs> ไม่รู้เรื่องแน่ <laughs> ภาษาจีนทั้งนั้น ใช่ ช่วยอะไรไม่ค่อยได้ เท่าไหร่ คล้ายๆกับเราเริ่มมาเล่น <laughs> วอลคิล่าอีกแล้ว ไปเลยฮะ ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดจากทางเว็บนี้มาได้เลยทั้งคู่มือแล้วก็ manual ต่างๆนะฮะ ก็ผมผมได้ทำการดาวน์โหลดไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ทุกอย่างผมไว้บนเดสก์ท็อปเพื่อให้มันง่ายต่อการคลิกนะฮะ install อะไรลงไปเสร็จ ก็เปิดโปรแกรม เอ่อ สาย ขอพูดถึงสายหน่อย สายที่เห็นเป็นสายที่ต้องซื้อมานะฮะ เอ่อ ยู เอส บี สอง เอส วาย เอส อเนกประสงค์มาก ใช้ตัวเดียวจบ คือทำเกี่ยวกับตัว Beast X ได้หมดทุกอย่าง เอ่อผมเดินไฟ <coughs> ไฟจาก บี ซี บี ซี ของอาจารย์แมวผมค่อนข้างมั่นใจอยู่ตลอดว่ามันใช้งานได้ดีแล้วก็ไม่มีปัญหาอันนี้ก็ ห้าปีแล้ว รุ่นแรกๆเลยฮะ แบตเตอรี่ มือสอง มือสาม มือสี่ ผ่านงานมานานมากนะฮะ ไฟมันจะวิ่งของมันเพราะว่ามันจับสัญญาณของ receive ไม่ได้ เราปล่อยมันวิ่งไปไม่เป็นไร รูรูที่ต่อเข้าเนี่ย รูซ้ายมือที่เขียนว่า System เอส วาย เอส เนี่ย เป็นรูที่ไว้เสียบจากทางด้านสาย ยู เอส บี ออกมา ส่วนการจ่ายไฟเนี่ย จ่ายไฟมากับสายเส้นนี้นะฮะ ส่วนทิศทางการใส่สายเนี่ย จะเป็นทิศทางด้านนี้นะฮะ สีดำ ดำอยู่ขวา แดงตรงกลางนะฮะ สังเกตง่ายๆคือ เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะ เนี่ยให้ไฟให้ขั้วทองเหลืองอยู่ด้านบนนะฮะ อย่าเสียบผิดหรือมีบางช่องที่ไม่สามารถเสียบได้อย่างเช่นว่าช่องถัด ถัดจาก เอส วาย เอส ลงมาหนึ่งช่องอันนี้ห้ามเด็ดขาดนะฮะ ห้ามจ่ายไฟเข้าช่องนี้เพราะว่ามันจะมีปัญหามาก มันคงยังวิ่งอยู่ตลอดเวลาเนื่องจากว่าเรายังสั่นๆเนี่ย มันจะไม่จับ ไม่สามารถจับสัญญาณความนิ่งได้ เนี่ย โอเค อันนี้ปล่อยมันมันวิ่งไปไม่ต้องสนใจแล้วนะฮะ เข้าไปในโปรแกรม Beast X คำว่าอัปเดต หน้าตาเรียบง่ายอย่างนี้นะฮะ เอ่อ ของผมต่อไว้ในหมวดของคอมสาม เป็น Auto Detect อยู่แล้ว พอขึ้นมาปุ๊บเนี่ยจะเห็นว่ามันมาถึง มันจะชี้ให้เห็นเลยว่ามันเป็นเวอร์ชันสอง เวอร์ชันสอง นะฮะ เราก็ทำการอัป อัปเดตมันโดยการเปิดไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมา ของผมไว้ทางหน้า เดสก์ท็อป เช่นเดียวกัน ไฟล์ที่ได้มาเป็น สามจุดศูนย์แปด นะฮะ Start Update แน่ใจหรือเปล่า ไม่มีอะไรจะเสียแล้วก็กดไปเลยฮะ รอสักครู่ ครู่เดียวจริงๆ เรียบร้อย เสร็จแล้ว เอ่อ หลังจากนั้นเนี่ย คุณจะเห็นว่า Beast X ที่เรา เคยเป็น สองจุด ศูนย์ เนี่ย มันจะขึ้นมาเป็น สามจุดศูนย์จุดแปด นะฮะ Serial Number ก็นี่แหละ ก็ พอเสร็จเรียบร้อยก็ไม่มีปัญหาแล้ว เราก็ทำการ disconnect ทุกอย่างได้เลย จบจากการ disconnect เรียบร้อย ปิดสวิตช์ก่อน โอเคเรียบร้อยครับ จบเท่านี้ก่อนนะครับ มีคำถามสงสัยก็ ส่งมาที่ vevee shop dot com ได้เลยครับ สวัสดีครับ